สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดนะคะ ตอนนี้แจ๋มดมาที่สวนรถไฟ เป็นสถานที่เป็นแลนด์มาร์คเลยนะคะของ สวนรถไฟลำปางนะคะ ที่สะพานดำนี่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดเลยนะคะ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศด้วยกันนะคะ วันนี้คึกคักมากค่ะ มีเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษากันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้แจ๋มดอยู่ตรงสวน สวน สวน อ่า สวนรถไฟสะพานดำนะคะ ที่จังหวัดลำปางนี่นะคะ ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ พี่น้อง เด็กนักเรียนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็จะจัดแสดงเป็น อ่า อยู่เป็น เป็นสวนสาธารณะเลยนะคะ เป็นจัดแสดงเป็นสถานีนครลำปางนะคะ เป็นหลายๆที่ข้างบนนั่นก็คือสะพานดำ อ่า เป็น เป็นทางรถไฟเลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสักพักน่าจะมีรถไฟผ่านมานะคะ เดี๋ยวได้เห็นกันนะคะ ถ้าโชคดีนะคะ ไม่รู้เด็กนักเรียนโรงเรียนอะไรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานอนุสาวรีย์ของเอ่อเสด็จ พ่อ รัชกาลที่ห้านะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
จะชนคุณลุงแล้วค่ะ มานี่เลย
ท่านทรงเป็น อ่า บิดา บิดาแห่งการทางรถไฟเลยนะคะ เป็นสถานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เป็น unseen หรือเป็นแลนด์มาร์คของ อ่า สวนทาง สาธารณะของ รถไฟสะพานดำเลยนะคะ พี่น้อง เป็นจุด แลนด์มาร์คเลยนะคะ เป็น unseen ของจังหวัดลำปาง ไทยแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อ่า ตอนนี้นะคะแจ๋มดได้ยินเสียงหวูดรถไฟนะคะพี่น้อง อาจจะได้เห็นภาพบรรยากาศ รถไฟจะวิ่งขึ้นอยู่บนทางสะพานดำเลยนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นตรงตรงที่ อ่ารถลากสีเหลืองนะคะ เพื่อจะได้ไปถ่ายรถไฟใกล้ๆเลยนะคะ น่าจะใช่นะคะ เพราะเวลานี้เป็นเวลาที่รถไฟจะออกจากสถานีลำปางนะคะ เพื่อเดินทางไป ปลายทางที่เชียงใหม่นะคะ แจ๋มดได้ยินเสียง อ่าชักหวูดรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวได้เห็นนะคะ เดี๋ยวได้เห็นแน่ๆเลยค่ะ รอสักพักนะคะพี่น้อง ตอนนี้ชมภาพบรรยากาศ โดยรอบไปด้วยกันก่อนนะคะ เด็กๆนักเรียนก็มาทัศนศึกษากันนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเด็กอนุบาลโรงเรียนอะไรเดี๋ยวจะไม่ค่อยไปสอบถามนะคะ ประวัติสะพานดำเป็นคำลำลองที่ใช้เรียกสะพานเหล็กของรถไฟที่ทาสีดำทับเนื้อเหล็กเพื่อกันสนิม โดยปกติแล้วสะพานเหล็กจะมีการทาสีทั้งหมดหกชั้นเป็นสีน้ำตาลสามชั้นตามด้วยสีขาวสีเทาและชั้นนอกสุดเป็นสีดำ ไม่ว่าจะเป็นสะพานเหล็กหรือสะพานใหญ่ก็มักจะถูกเรียกว่าสะพานดำแทบทั้งนั้น นะคะ จึงไม่น่าแปลกที่สะพานเหล็กข้ามแม่น้ำวังนี้จะถูกเรียกว่าสะพานดำหรือขัวดำไปด้วยกันนะคะ เจมดก็จะเล่าให้พอสังเขปนะคะ นู่นค่ะ พี่น้องดูนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมดวิ่งขึ้นไปข้างบนอีกทีนะคะ นู่นนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นขบวนรถที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ที่มาจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เพื่อที่จะไป สถานีปลายทางที่ เชียงใหม่นะคะ นู่นนะคะ ข้ามสะพานดำไปแล้วค่ะพี่น้อง เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ นู่นค่ะ ยังเห็นหลังรถไฟแวบๆอยู่นะคะ พี่น้องนู่นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสะพานดำที่จะมดได้เอ่อเกริ่นนำ ไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ดูภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้แจ๋มดได้ขึ้นมาอยู่บนสะพาน อ่า ดำนะคะ แล้วก็เป็นทางรถไฟผ่านด้วยนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ชมภาพบรรยากาศไปด้วยกัน ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ ขึ้นมาข้างบนได้เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่ารถไฟผ่านไปแล้วนะคะ พี่น้อง แจ๋มดก็จะ ถ่ายภาพบรรยากาศเลยนะคะ บนสะพานดำให้พ่อแม่พี่น้องแจ๋มดได้ดูเลยนะคะ นี่คือ สะพานดำนะคะ ที่รถไฟผ่านไป ตอนนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ ยังเห็น ท้ายรถไฟลิบๆอยู่นู่นนะคะ พี่น้อง นี่คือ สะพานดำนะคะ ที่รถไฟวิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี่นะคะ อ่าถ้าใครได้ดูคลิปที่แจ๋มดได้มา ถ่ายที่ ถนน ตลาดริมทางรถไฟ ที่เก้าจาวเมื่อคราวที่แล้วแจ๋มดยังไม่กล้าขึ้นมาข้างบนนี้เพราะว่าตอนนั้นรถไฟยังยังไม่มาก็กลัวอันตรายนะวันนี้แจ๋มดได้เข้ามาถ่ายสะพานดำใกล้ๆให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูกันแล้วนะคะ ตอนนี้แจ๋มดก็ยืนอยู่บนสะพานดำนะคะถ่ายภาพบรรยากาศ ข้างล่าง ลงไปเลยนะคะก็จะเห็นอนุสาวรีย์ของ องค์ รัชกาลที่ห้านะคะอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะคะเป็นผู้ก่อตั้ง รถไฟ แห่งประเทศไทยเลยนะคะ ดูค่ะ นี่เขาเรียกว่านี่นะคะเห็นหลักกิโลไหมคะสะพานดำเกาเจ้านะคะ ก็จะเห็นเด็กๆนักเรียนนะคุณครูพามาทัศนศึกษา อืมเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักและสวยงามมากนะคะในคลิปนี้ของแจ๋มดเลยนะคะดูกันเลยนะคะน่ารักมากค่ะเด็กๆ นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อกี้แจ๋มดลอดสะพานนะคะเขาจะมีทางลอดเห็นรถ โดยสารสีเหลืองตรงนั้นจะเป็นทางลอดนะคะหรือว่าถ้าเราไม่ไม่ลอดไป เราเอารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์จอดไว้ตรงนั้นแล้วก็เดินขึ้นมาตามเนินนี้แล้วนะคะแล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยถ้าช่วงที่ รถไฟไม่มานะคะพี่น้องเพื่อความความปลอดภัยนะคะ ของชีวิตและทรัพย์สินก็เดินขึ้นมาได้เลยค่ะให้เช็คเวลาด้วยว่าจะมีรถรางรถไฟ เพราะว่า ขึ้นมาแล้วปลอดภัยไหม เพื่อไม่ให้เป็นการที่ เสียชีวิตอันตรายต่อร่างกายและทรัพย์สินนะคะ แจ๋มดก็ไม่แนะนำให้ขึ้นมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะพี่น้องเพื่อเป็นการ ป้องกันความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะตอนนี้แจ๋มดอยู่บนสะพาน ดำนะคะ ยังถ่ายภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูกันนะคะ ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ยืนอยู่ข้างบนนี้แหละค่ะพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะ แจ๋มดจะลองเดินไปก่อนนะคะ นู่นนะคะ เดินไปให้ถึงที่เลยค่ะเพราะว่าขบวนรถไฟยังไม่มานะคะตอนนี้นะคะ เด็กๆนักเรียนก็อยู่กันข้างล่างนู่นนะคะพี่น้อง เล่นกันสนุกสนานตอนนี้แจ๋มดได้เดินมาถึงข้างบนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับลงไปนะคะ แล้วก็ปลอดภัยค่ะถ้าถึงแม้ว่ารถไฟมาเรายืนอยู่บนสะพานนี่นะคะพี่น้องมันก็เป็นทางที่เราเขาเขาเป็นทางเดินนะคะนี่นะคะคู่ขนานกับทางรถไฟตรงนี้นะคะเราสามารถเดินขึ้นมาได้เลยนะคะจะเดินไปให้ถึงสุดนู่นก็ได้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่มดได้ถ่ายมาใกล้ๆแล้วนะคะพี่น้อง เด็กนักเรียนก็อยู่กันข้างล่างนู่นนะคะ นี่นะคะ ตรงนั้นก็เป็นสัญลักษณ์เป็นสถานีแม่เมาะนะคะพี่น้อง เดินไปอีกหน่อยตรงนี้แจ๋มดก็จะ ตรงนั้นก็จะเป็น เห็นเป็นน้ำเลยนะคะเป็นแม่น้ำวังนะคะ ตอนนั้นถ้าใครได้ ได้ดูนะคะตอนที่แจ๋มดนั่ง รถไฟมาจากเชียงใหม่ ผ่านมาหลายๆรอบก็จะข้ามมาตรงนี้เลยนะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า นี่นะคะนี่คือแม่น้ำนะคะ นี่คือ แม่น้ำแม่น้ำวังนะคะ ที่แจ๋มดได้มา อ่าถ่ายช่วงที่อยู่บนรถไฟผ่าน เมื่อคลิปที่ผ่านๆมานะคะนี่คือสายแม่น้ำวังนะคะ อยู่ตรงสะพานดำนี่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะพี่น้องดูภาพบรรยากาศเลยนะคะนี่แจ๋มดยืนอยู่ข้างบนกลาง สะพานดำแล้วก็ แม่น้ำวังเลยนะคะพี่น้องนี่เลยนะคะ นี่ค่ะดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะปลอดภัยค่ะถ้ามายืนอยู่ข้างบนนี้นะคะเพราะว่าเป็นทางเดิน เลียบสะพานดำอยู่นะคะ นู่นค่ะ แจ๋มดให้ดูภาพบรรยากาศเลยนะคะ ยืนอยู่ข้างบนนี้มองลงไปนะคะ เป็นมนต์เสน่ห์เลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง แจ๋มดได้ยืนอยู่ ตรงถ้ำกลาง บนสะพานดำนี่แล้วก็อยู่ระหว่างข้ามแม่น้ำวังเลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะดูเลยค่ะ ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ มีนกล่อนถลาลม <laughs> สงสัยจะมาคอยดูปลานะคะ ให้เห็นด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวแจ๋มมดก็จะเดินย้อนกลับลงไปแล้วนะคะพี่น้อง ก็ ขึ้นมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันแล้วนะคะ ช่วงก่อนๆก็อยู่บนรถไฟนะคะ <laughs> แล้วก็มองภาพบรรยากาศลงมานะคะ <laughs> ดูเลยค่ะ เอาละค่ะ แจ๋มดก็ขอจบคลิป ขึ้นมาถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ ตรงสวนสาธารณะ หรือว่าสวน สวนรถไฟสะพานดำนะคะ แล้วก็ขึ้นมาถ่าย บนสะพาน ที่เป็นรถไฟลอดขึ้นมาที่แจ๋มดได้ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ อ่าดูภาพบรรยากาศด้วยกันก็สวยงามมากแจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ อ่าแจ๋มดก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่า ก็ได้ อ่า สิ่งดีๆที่มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านได้ดูนะคะแจ๋มดก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ และเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ที่โรงเรียนอยากฟังไหม โอเค เดินดูก้อนหินด้วย
ได้สอบถามกลุ่มของ คุณครูนะคะ เด็กๆกลุ่มนี้มาจากโรงเรียนเคนเนตแมคเคนซีนะคะ
อยู่คนเดียวระวังเด้อ